สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์มาตลาดมาเห็นผักเสี้ยนนะจ๊ะต้นใหญ่ใหญ่นะจ๊ะพิมพ์สิเก็บเอา ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยจ้ะพี่น้อง ของดีบ่เก็บบ่ได้นะจ๊ะต้องเก็บแซ่บหลาย แต่อันนี้มีดอกแล้วนะจ๊ะมีหอดอันนี้น่าจะเป็นตำแง่นะจ๊ะมื้อนี้มาตลาดนะจ๊ะบ่ได้ใส่ถุงมือเลย ถ้าตำแง่ตอดพิมพ์ก็สิเศร้านะจ๊ะ <laughs> โอ้ยงามหลายนะจ๊ะสวยงาม คนชอบเก็บผักนะจ๊ะงามอีหลีจ้ะพี่น้องเบิ่งพี่น้องต้นนี้อยู่สูงขนาดไหนนะจ๊ะงามนะจ๊ะพี่น้องอยู่ห่างๆต้นแห่งห่างแห่งอวบคักจ้ะพี่น้องเบิ่งโอ้ยยังกรอบอยู่นะจ๊ะโอ้นี่มันผักหยังน้อนี่เนาะคืออั่นผักปังเนาะจ้ะแต่ว่ามียางเนาะจ้ะพิมพ์บ่กล้าเก็บดอกจ้ะพิมพ์บ่รู้จักเนาะจ้ะได้ผักเสี้ยนนี่ก็ได้เก็บผักเสี้ยนนี่ก็พอใจแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งนะจ้ะป๊าดต้นเบิ่งใหญ่หลายจ้ะบ่มาอ่อนซ้อนเก็บไปไว้กินโดนๆเนาะจ้ะใบใหญ่คักเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเกิดบ่ทีเนาะจ้ะเบิ่งเบิ่งใบของเขาพี่น้องเคิงฝ่ามือมือของพิมพ์เลยเนาะจ้ะต้นตำแง่น่าจะเป็นต้นตำแง่นะจ๊ะบ่แน่ใจบ่ได้ใส่ถุงมือซ้ำมื้อนี้ตำแง่ตอดพิมพ์ก็สิเศร้าแล้ว <laughs> ป๊าดพี่น้องเบิ่งต้นนี้จ้ะ ใหญ่ต้นนี้เก็บซ้ำนิ้วก้อยของพิมพ์เลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งใบเขา ซ้ำใบผักอีเลิศบ้านเฮาเลยจ้ะต้นนี้ ใหญ่อีหลีจ้ะ เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องใบเขา งามอีหลีจ้ะ ช่วงนี้ดอกไม้ก็สิสวยงามเนาะจ้าพี่น้อง บรรยากาศเขียวชอุ่มนะจ้ะพี่น้องดอกไม้กะ กำลังออกดอกกำลังหล่น ก็มีเนาะจ้ะ บรรยากาศก็ สดชื่นดีจ้ะพี่น้องอากาศก็ดี มื้อนี้ ไปตลาดมาเนาะจ้ะ หลังจากกลับมาจากตลาดนะจ๊ะพิมพ์สิเอาผักเสี้ยนออก นี่เนาะจ้ะผักเสี้ยนที่พิมพ์ว่าเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ใบใหญ่คัก ใบอวบอีหลีจ้ะ พิมพ์ได้หลายแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าพิมพ์เห็นมันงามพิมพ์ก็สิเก็บมาไว้ถ้ากิน ดองเนาะจ้ะไว้ถ้ากินโดนๆเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะพิมพ์ไปตลาดมา ได้ไข่มาเนาะจ้ะของขึ้นอีแท้จ้ะพี่น้องอันนี้มาเว้าฟังเนาะจ้ะแต่ว่าทุกคนก็สิขึ้นคือกันเนาะจ้ะบ่แม่นว่าขึ้นแต่อยู่นี่เนาะจ้ะเบิ่งแล้วเนาะจ้ะถ้าน้ำมันแพงอีหยังมันก็ขึ้นเนาะจ้ะถ้าน้ำมันถูก ของก็ เคยขึ้นแล้วก็อาจจะลงแต่ลงน้อยเนาะจ้ะ ไข่พิมพ์เคยซื้อ สี่สิบกว่าห้าสิบกว่าโคนมื้อนี้หกสิบกว่าโคนนะจ๊ะ ขนมปัง อันนี้ขนมปังอันนี้บ่มีบ่มีอันหยังเพิ่นเอิ้น บ่มี พิมพ์ก็เอิ้นลืมเนาะจ้ะ บ่มีอ่าสารอาหารอิหยังเนาะจ้ะก็สิมีแต่แป้งมีหยังเนาะจ้ะบ่ได้มีเม็ดธัญพืชเนาะจ้ะปกติเคยซื้อยี่สิบกว่าโคนเนาะจ้ะตอนนี้ขึ้นมาแล้วมื้อนี้ไปมาเนาะจ้ะสามสิบหกเลยจ้ะสามสิบหกโคนนะจ้ะก็สิขึ้นเป็นสิบกว่าหรือเท่าไหร่เนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะมาเว้าสู่ฟังว่าไปเก็บผักเสี้ยนไปตลาดพอดีผ่านมาเห็นผักเสี้ยนก็เลยเก็บผักเสี้ยนมานะจ๊ะมาเว้าสู่ฟังว่าของขึ้นนะจ๊ะพี่น้องจ้าคือมาใบงามแท้เพิ่นอ่อนซ้อนหลายเบิ่งเนี่ยใบซ้ำฝ่ามือเลยงามอีหลีจ้ะเก็บมาแล้วผักเสี้ยนใหญ่ใหญ่มากมากเลยใหญ่ที่สุดซ้ำใบผักอีเลิศเลยพี่น้องบ้านเฮาใหญ่หลายน่าจะมีต้นเดียวต้นเดียวอีหลีจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งเนาะจ้าอ่าดอกผักเสี้ยนของพิมพ์งามหลายจ้ะพี่น้องพิมพ์เก็บมามื้อวานนี่เนาะจ้ะอันว่าย้านมันเหี่ยวก็เลยเอามาแช่น้ำบ่น่าเชื่อเนาะจ้ะว่ามันสิงามซื่นหมอกกอกอันนี้เป็นอันนี้เนาะจ้ะเป็นอันเก่าเนาะจ้ะพิมพ์เอาใส่ตู้เย็นไว้พอพิมพ์เอาใส่น้ำไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะจ้ะเขาฟื้นขึ้นมางามอองตองคือเก่าโอ้ถ้ามาเฮ็ดแจกันใส่แจกันดอกไม้ส้มคือสิงามเนาะจ้ะอันนี้พิมพ์ใส่กะมังเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพิมพ์สิเอาไปเฮ็ดเมนูกินเนาะจ้ะพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันก็งามดีเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งอย่างหนึ่งเบิ่งเนาะจ้ะใบใหญ่ใหญ่เบิ่งอย่างหนึ่งคือเอ่อคล้ายๆอันใบลำไม้ห่างเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ใบใหญ่หลายคือเอ่อถ้าแม่นคนภาคกลางก็สิเอิ้นต้นสาบเสือเนาะจ้ะแต่ว่าพิมพ์คนเว้าอีสานนะจ๊ะพิมพ์ก็สิเอิ้นต้นลำไม้ห่างเนาะจ้ะพาพี่น้องมาเบิ่งดอกของเขางามหลายจ้ะพี่น้องอ่อนซ้อนนะจ๊ะเดี๋ยวพิมพ์สิเอาไปเฮ็ดอาหารกินเนาะจ้ะพิมพ์แช่น้ำไว้เนาะจ้ะมันจั่งสดชื่นแบบนี้ช่วงนี้เก็บผักเสี้ยนได้หลายอีหลีจ้ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า